จิตตี้เหมือนกันคุณพี่ฮันด้าจีนะคะสามคนนี้ไปไงดีเอ่ยเราใจดีแจกทั้งสามท่านเลยโอ้โหทำไมจิตตี้ของฮอนดา้านี่ใจดีขนาดนี้เนี่ยสวยแล้วรวยมากถูกรวยรวยจริงนั่นเลยและแล้วสองท่านนั้นก็ยังไม่ได้เราเสียดายกับสองท่านนี้มากเล่นเกมอะไรนี่ล่ะก็เขาอยากจะได้บัตรคอนเสิร์ตอยากได้บัตรคอนเสิร์ตไหมคะ เอากยค่ะทอะไรให้ใค่อที่จะอาต้นเรายค่ะต้โนี่เียเออท้ยครอบพวกเราทุกคเลยไอหน้คบเรเียงรายไผบมเสียงไรมอย่าเบิ่งไปอย่าเพิ่งไปตอบแล้วอยู่ตรงนี้ค่ะเสียงรายซ้ำค่ะห้ามซ้ำนัะ สื่จังหวัดที่มีอย่างสอนช้างตอนนี้นะคะช่างช้าง